เหลือเปล่าวะ ไม่ใช่เอาไป เหยื่อกินหมดแล้วอ่ะ
อยู่เลยครับอยู่แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยกระพงเนี่ย โอ้โห มาครับนี่ครับเรานะ โอ้ โอ้ นี่นะครับ กุเลาวังธรรมชาตินะครับ อืม อืม ใส่เหยื่อครับใส่เหยื่อ
ตะกั่วไม่เอา
เนี่ยเหยื่อใช้นะครับกุ้งนะครับ กุ้งชิ้นนะเกี่ยวไปเลย นี่ครับ ไม้ต่อไปครับ
หรือว่าใส่กุ้งมันไอ้ใส่ตะกั่วไม่เอาอ่ะ
ไม่แน่ใจนะ อาจจะเบากว่าก็ได้ เบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่า <laughs> ไปดึงกันอ่ะ อ่า ดาบว่าโดนนะครับ
แต่ว่ามันไซส์เล็กไง
นี่นี่นี่มาแล้ว
มันเป็นไซส์แว้นไง
โอ้ อืม มีเล็กที่ใหญ่ครับปนกันไป เมื่อกี้มันตอดตอดเบาๆนะ ตอดเหมือนปลาเล็กอะนึกว่าพวกปลาเล็กๆเห็ดโคนอะไรพวกนั้นเออ วัดมาปลาใหญ่ นี่ครับโดนอีกแล้ว
ใหญ่ด้วย
โอ้ย ไปแล้วมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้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  อืม เอ้า ตกมา
อะไรของมันวะ
โอ้ ตก ปุ๊บ
มันตกกินตกกินเลย
ดึงปื๊ดเลยครับโอ้ย มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ปลามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ คอยแบบโอ๊ยพี่ใครก็บอกมาแกได้ยินอยู่คอยด้วย รอดูกัน โอ้ย
เบลเลอร์เลยเว้ย โลโลห้าเลย
จากไซส์สวยๆก็จะ เล็กลงเล็กลงแล้วนะครับตอนนี้นะ
อีกสามปี
ใส่สามทางก็ดีนะ พอดุกดุกก็สวนนะ ไม่ต้องรอนี่เลยอ่ะ <laughs> สามทางคือเอามันอยู่ในมือมันอยู่หน้าเบรกไปแล้วแหละ ฟิว กดอะไรจะได้กด กดไข่ไข่สักตัวนึงประมาณสักโลนึง ไอตัวนี้แดกย้อนสายแน่ๆเลย เฮ้ยไปแล้วนะ
โอ้ยอะไรวะ กินยังไงวะ โอ้ย
อุ้ย
ใหญ่ด้วย
อุ้ยไซส์สวยครับตัวนี้ไซส์สวยครับ อุ้ยเออขึ้นมาเลย โอ้ย โอ้โห เพลงนี้กดแป๊บนึงครับ อ้าว อือหือ เป็นอะไรกิฟง้างเลย กูเราใหญ่
เหยื่อก็หมดใช่ไหม
เหยื่อหรือกูเรา
เหยื่อหมด
โอ้ ลงไปปุ๊บก็โฉยเลย
ใช้สวยๆเลยว่าของมัน
เจ้า
คู่แข่งไม่ได้ตัวเลย
กูเราทอง กดปลาครับ พิษ เออ ใจหมดเลยนึกว่ากดอัดไม่ได้ เซ็ง ปืดดึงบืดบืดอืดอ๋อยาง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 เออนั่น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 มาแล้วมาจนได้
เออ
เออ
เอาจริงว่ะ
นี่ใส่น้อย
ยอมเลยว่ะ ยังไม่ได้สักตัวเลย เหงื่อขึ้นหมดแล้วอ่ะ ยังไม่ได้สักตัวเลย
โอ้ปั่นเข้ามา
เล่นอยู่คนเดียว
โอ้ เอ้ยยก
โอ
โอ้ยใสสวยอีกแล้ว
้
โอ้ขาดพอดีเลย คนมันจะได้ปลานะครับ ไหนขาดมันยังขาดบนฝั่งเลยให้ดูแล้วกัน
เราตัวใหญ่ๆ
อืมดึงแล้ววิ่งเลย แต่อย่าโชคร้ายโดนปลาอื่นนะไม่ไม่ได้ด้วยเหยื่อหมดด้วย เออลองสับทางนู้นดูบ้างนี่มันอยู่ตรงนู้นหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูเราแล้วเนี่ย เอากูเรานี่หว่าไม่ใช่เออ มันมาเบาอย่างเงี้ย ปิดข้างแก้มด้วยนี้ผิดกติกานี้ฟาว อันนี้เรียกปลาฟราว ปลาฟราวปลาฟราว บืด บืด อู้
ยังหลุดอีกอ่ะ
วัดแรงไปไง
โอ้ยแรงก็
ไม่ใช่เบรกเบรกต้องหวาน
ก็หวานเนี่ย หวานจ๋อยเลย
ไหนดูไหนดูเบรกเท่าไหร่
โอ้ย
ต้องทำ
แม่งขึ้น ขึ้นคออีกกู
ต้องทำแบบที่โปรเขาบอกอะนะ ตัวสองที่ผมยังวัดเบรกไหลเลยเห็นเปล่า ยิ่งเป็นกระพงนะวัดจึ๊กนี่ไปก่อนเลยสี่ห้าเมตรได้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 ตุ้มตุ้มตุ้มเออมันโดดจริงนะ เบรกหวานโดดแต่โดดยังไงมันก็ไม่หลุดอะ แต่ที่ได้มาเบ็ดเกี่ยวอยู่แค่เยื่อปากบางๆนะเออ แต่คือมันเล่นได้ไงเราไปเก็บตกมันเล่นเออจริงผมก็เล่นหวาน โอ้ตึงกว่าผมอีก
ของมันดูดิ มีตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยมาอีกแล้ว
เต็มกระมังแล้วอ่ะ
ก็จบทริปวันนี้นะครับว่าผลงานก็ได้ได้เท่านี้นะครับ นี่นะ
เฮ้ยมิด
ก็ปลาก็ยังกินอยู่เรื่อยๆนะครับแต่คือแบตเตอรี่เริ่มร้อนแล้วเริ่มหมดแล้วก็จบ